สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เปิดน่าจะเปิดมานานแล้วนะฮะ อ่าเป็นเกม เขาเรียกตีอะไร เอ่อ เบส นึกชื่อของกีฬาไม่ออกบะ เทนนิสเทนนิส <laughs> แหม ซึ่งน่าจะเปิดมาร่วมห้าปีแล้วนะครับห้าปีขึ้นไปแล้ว นะครับส่วนการเล่นเนี่ยก็ไม่ยากนะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เครื่อง อ่าคุณภาพระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันต้องใช้ การตีด้วยการวาดรูปด้วยการวาดนิ้วนะครับ จะสุ่มของพวกทั่วไปที่เราจะเอาไปอัพนะครับ โดยหลักก็เล่นเป็นแนวตั้งของจอนะครับแล้วก็การวาดก็ไม่ยากเกินไปนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยถ้าเราไปเล่นแล้วเจอเอฟเฟกต์แปลกๆเช่นลูกไฟเอ่ยลูกอะไรแบบเนี้ยเขาใช้เอฟเฟกต์นะครับ ไม่เป็นลูกพิเศษที่ทุกคนตีได้นะมันเป็นเอฟเฟกต์ของของของลูกนะครับของเราที่ใช้นะครับ แล้วก็ ตีเนี่ยถ้าวาดนิ้วเร็วนะครับแล้วก็ ยาวเนี่ยมันก็จะตียาวแล้วก็ ลูกเนี่ยมันต้องเป็นจังหวะด้วยนะบางคนบอกเฮ้ยผมก็ตีได้ทำไมลูกมันเหมือนกับว่ามันไม่ให้ผมตีเพราะว่ามันตีมาเนี่ยมันต้องเป็นจังหวะ ที่ลูกอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาอย่างเหมาะสมเราวิ่งขึ้นไปในที่นั้นได้นะถ้าเขาตีจี้มาหาเราแล้วเรา ขยับไม่ทันเนี่ย มันเร็วมากจนขยับไม่ทันเนี่ยลูกมันก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับว่าแก้ไขสถานการณ์ลุงโด่งไปนะครับ แล้วก็ อยากเล่นโค้งส่วนใหญ่ก็จะเจอคนไม่ค่อยขึ้นหน้าเน็ตสักเท่าไหร่ก็จะเจอบ้างนะครับเจอบ้างขึ้นหน้าเน็ตซึ่งคนเล่นไม่เป็นก็งงงมึนๆเหมือนกันถ้าคนเล่นเป็นรู้สึกว่าโอ้โหโหดเหมือนกันนะครับที่หน้าเน็ตเราก็ต้องตีลูกโค้งไปข้างหลังอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะวาดเร็ว วาดเร็ววาดยาวหน่อยหนึ่งมันก็จะตีไปท้ายเน็ตนะครับสาดซ้ายขวาไปตามเรื่องนะครับ โดยตัวละครเนี่ยมันก็จะมี ตัวละครใหม่ ใหม่แต่การไม่มี มันก็มีนะครับแล้วก็มีของนะครับตัวละครแล้วก็มีไอเทมให้ใส่นะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเขาก็จะ มีอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ถ้ามีการ์ดตัวละครครบนะ แล้วอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์นะครับ แล้วมันก็จะมีค่าสถานะนะครับ ความเร็ว การเสิร์ฟอะไรพวกเนี้ย แบ็คแฮนด์ โฟร์แฮนด์ นะครับ แบ็คแฮนด์ โฟร์แฮนด์ เนี่ยเวลาเราตีเนี่ย เช่นเรายืนอยู่ทางขวาแล้วเราอยากจะตีไปทางซ้ายเนี่ย มันก็จะเป็นการแบ็คแฮนด์หรือโฟร์แฮนด์ไปนะครับ ซึ่งก็อันนี้ต้องไปสังเกตเอานะ ไม่แตกต่าง ก็คือพยายามให้ค่าพวกนี้มันเยอะ ถ้าตีพวกนี้แรง ลูกมันก็จะแรงนะครับ ลูกมันจะเร็วนะ ลูกมันจะเร็วและแรง เสิร์ฟแรงก็มีนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ อันบนที่เป็นรองเท้านะครับ ถ้าเราวิ่งไม่ดีเนี่ย เวลาเขาโยก เรามารับอีกมุมหนึ่งแล้วเราจะวิ่งไปอีกมุมหนึ่งมันวิ่งช้านะครับ แต่คนที่วิ่งเร็วเนี่ย โอ้โห เราโยกซ้ายโยกขวาเขาตัวละครมันก็จะวิ่งทันนะครับ ปึ๊บซึ่งแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอคนวิ่งเร็วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัย ตีเร็วกับตีโยกเอานะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตีไม่ยากครับ โดยทั่วไปนะ นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีจังหวะให้ตีอยู่แล้วนะ อันนี้ผมเล่นแบบทั่วไปนะครับ มีเสิร์ฟทั้งหมดประมาณ ไม่เกินเจ็ดแต้มนะครับ แปดแต้มชนะนะครับ นี่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวจะตีตรงตัวเขาให้เขาโต้ออกมาให้ดูนะครับ ไม่ไม่โยก มันก็จะมีหยอดหน้าเน็ตด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือเราไม่ต้องลากยาว หลุดหลุด
One. Two, one. Three, one. Four, one.
ถ้าเราตีไปไปอย่างนี้พลังเหนื่อยนะครับ นะครับ พลังเหนื่อยเวลาจะวิ่งหมดเห็นขีดพลังอยู่ด้านบนนะครับ คือพยายามโต้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยโต้กันสักเท่าไหร่
Four, three.
Five, three.
คือเราดูจังหวะคนเขาขยับด้วยก็ได้นะครับ
Match point.
เสิร์ฟได้แค่สองครั้งนะถ้าเสิร์ฟออกก็เสียแต้มนะครับ
Fault. Second serve.
เดินนะ เพราะว่าแถบพลังหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนทั่วไปเราก็อาจจะลองได้ แล้วคนเขาพลังน้อยกว่าเราเนี่ย เราก็อาจจะที่จะ ทดสอบการวาดนิ้วของเราได้นะครับ อันนี้ผมไม่มีลูกโด่งเลยนะ เพราะว่าลูกโด่งเนี่ยไม่ work เลย ถ้าเขาไม่ได้ขึ้นหน้าเน็ตนะ ถ้าขึ้นหน้าเน็ตมาก็โด่งไปข้างหลังก็อาจจะพลาดหรืออาจจะดีก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเจอคนที่เก่งกว่าโหโหดมากเลยนะครับ โยกซ้ายโยกขวาหยอด ลูกเสิร์ฟเร็วอ้าวโหเดี๋ยวมีเดี๋ยวเล่นให้ดูสักหลายรอบนะครับ ไม่มีอะไรครับแค่นี้ครับ <laughs> สำหรับเกมนี้ มันก็จะมีแข่งทัวร์นะพวกนี้ก็จะเปิดให้ทัวร์อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มาดูเอานะ แล้วก็อุปกรณ์เราก็อัปเกรดได้เรื่อยๆนะครับ ตัวละครมันก็มี เราก็พยายามสะสมนะครับแล้วก็อัปเกรดนะครับส่วนชุดมอเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับ จะมีไอ้เจ้านี้ให้เก็บฟรีทุก ยี่สิบ วัน ซึ่งก็โอเคนะ ยี่สิบ ทุกวันนะ มันก็จะเอาไปแลกของได้นะครับ ถามผมแลกอะไรแลกอันบนน่าจะดีสุดหรือมั้งครับ เพราะว่าได้เงิน สองหมื่น นะครับ ได้กระเป๋าแดงด้วยนะครับ อันล่างก็ดีนะครับ รองเท้า อันนี้ก็ดีแล้วแต่จะเลือกนะครับ แต่เงินค่อนข้างจะทองค่อนข้างจะหายากสำหรับสายฟรีนะ ร้อยห้าสิบนี่ถ้าเก็บทุกวันก็ได้ประมาณ เจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งนะครับ สองหมื่นคุ้มไหมไม่แน่ใจก็แล้วแต่คิดนะแล้วแต่คิด ไม่โชว์ให้ดูด้วยนะครับว่าแบตเป็นยังไง สองแปด ม่วงอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะ น่าจะใช่ม่วงเมื่อกี้ดูจากรูปนะครับ อ๋อเขามีชื่อด้วยนะ อ๋อใช่ครับชื่อนะ วันอื่นแต่มันมีรองเท้าผมไม่แน่ใจว่าผมจะซื้อมาดีด้วยไหมเพราะว่าอาจจะลองดูนะครับ อ๋อไม่มีต้องรอรอให้มันเปลี่ยนรอบหน้าเขาจะมีรองเท้ามาอันหนึ่งนะ ซื้อเป็นสีม่วงนะรองเท้า ก็ดูถ้าไม่มีก็ลองซื้อเอานะครับอันไหนที่ไม่มีนะครับหรือเก็บไว้แล้วก็ไปซื้อเอาเป็นเงินแล้วก็เป่าก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็ได้กองสองหมื่นนะเพราะว่ามันใช้ตังค์เยอะนะครับอย่างที่เห็นนี่ว่าผมว่ามีให้อัพอยู่หลายอันแต่ผมไม่มีตังค์อัพนะครับ เนี่ยอัพได้อยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้อัพนะครับอัพที่ใช้แต่ว่ามันไม่มีตังค์อัพนะครับ เจ็ดพันเนี่ยครับใช้ค่อนข้างเยอะนะครับทอง โอเคไปดูครับเดี๋ยวไปสู้ให้ดูนะครับ สำหรับลูกที่ต้องการให้มันโด่งเนี่ยเราลากนิ้วเราค้างไว้หน่อยให้นิ้วที่เราลากไปเนี่ย ค้างไว้ไอ้เส้นที่ลากจากสีขาวที่ว่าตีแรงมันจะกลายเป็นสีฟ้านะครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินพอมันกลายเป็นสีน้ำเงินจะกลายเป็นลูกโด่งนะครับแต่ว่าลูกโด่งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับจะลองให้ดูนะครับ อันนี้ก็มีอะไรก็บอกว่าช่องกระเป๋าเต็มนะครับ เล่นถ้าชนะเราก็ไม่ได้ช่องถ้าแพ้เราก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะลากลูกโด่งให้ดูนะครับลูกโด่งโด่งได้ทั้งข้างใกล้และไกลนะครับเพียงแต่ว่าเวลาลากนิ้วเราก็ค้างไว้หน่อย จนมันเป็นสีฟ้ามันค้างแป๊บเดียวมันก็เป็นสีน้ำเงินละน้ำเงินนะไม่ใช่ฟ้าหรือฟ้าหรือน้ำเงินนี่แหละนะครับ
Fault. Second serve.
นะครับแล้วเวลาเราวิ่งไปทางขวาเนี่ยแล้ว
One.
ตัวละครเรานะครับ
Love. Two. Love.
วิ่งกลับไม่ทันนะเนี่ยเวลาเราวิ่งไปแล้วตัวละครมันจะค้างอยู่แถวๆนั้นมันจะค่อยๆขยับขยับนะครับ
Two. One.
เราต้องบังคับให้มันกลับมาด้วยนะครับ โอ้แรงไปแรงไป
Two. Three. Two. Three.
การฉีกไม่จำเป็นต้องมาฉีกไปที่ท้ายเน็ตก็ได้นะครับ
Four. Three.
ฉีกมาที่หน้าเน็ตก็ได้นะครับ วิธีการวาดนิ้วนะครับมันจะคล้ายๆกัน
Three. Quiet please. Match point.
เมื่อกี้เนี่ยเขาปล่อยก็ผ่านนะครับ บางบางลูกเนี่ยมันออกนะ แต่ว่ามันก็จะถามว่าเราจะรับไหม
Match point.
บางลูกมันก็ออกนะครับ เราก็สามารถรับได้ หรือว่าบางทีก็จะตีได้เราอยู่ที่เรานะครับ ปล่อยนะครับ คือลูกมันจะรับก็ต่อเมื่อมันไปอยู่ในตำแหน่งที่มันดีนะครับ ถ้าตัวละครเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีก่อนที่ลูกจะมาเนี่ย ลูกโอกาสที่มันจะตีและแรงขึ้นเต็มที่เนี่ยมันก็จะมีนะครับ มันก็จะแรงอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าเราวาดซ้ายวาดขวามันก็จะเป็น backhand forehand นะครับ สังเกตตัวละครมันจะวาดนะครับ ถ้าวาดทางซ้ายมันก็จะไม้ไม้มันก็จะมาทางขวา หรืออะไรประมาณนี้มันจะสลับไม้ซ้ายขวานะครับ เป็น backhand forehand ซึ่งดูได้จากตัวละครนะครับ นะครับ มี backhand forehand นะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ ในด้านของตัวละครด้านบนนะครับ ความแรง เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเล่นแล้วเราเจอคนที่เขาแรงกว่าเราอย่างเงี้ย อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมแรงกว่าเขา เขาค่อนข้างวิ่งไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเราไปเล่นคนที่เขามีความแรงมากกว่าเราเนี่ย ตีมาแล้วเราวิ่งไม่ทันนะครับ วิ่งไม่ทัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะ หุ้ย ถ้ามันมันเร็วจัง อันนี้เราต้องดูด้วยว่าเขา เอ่อมีแต้มตอนไหนตอนที่เราเริ่มนะครับ มันจะเร็วกว่าเรานะครับ แบ็คแฮนด์มานี่โอ้โห ขนาดยิงใกล้ๆยังวิ่งไม่ทันนะครับ สอง ถ้าตีกันมากเกินไป ตีสนุกอ่ะ อยากเล่นตีให้เขารับง่ายๆอะไรเงี้ย อ่า พลังงานมันจะหมดนะครับ พลังงานมันจะหมด มันก็จะเดินอ่อยๆไปถึงสุดท้าย แล้วก็พลังงานเนี่ยก็จะไม่พอใช้อ่ะ แต่หลังๆผมว่ามันน่าจะเยอะอยู่นะ มันน่าจะพอใช้อยู่ แต่ส่วนใหญ่คนจะเล่นก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณหกครั้งที่เสิร์ฟไปแล้วแต้มมันก็จะขึ้นเป็นเจ็ดนะครับ ถ้าในรอบที่เจ็ดเนี่ยขึ้นแล้วชนะเนี่ยก็จะชนะเลย ก็จะกลายเป็นเจ็ดนะครับ แต่ว่าถ้าเจ็ดเนี่ยเราตีแล้วเราไม่ไม่ชนะแพ้เสียลูกเนี่ยมันก็จะลงมาดิวเป็นหกหกนะครับ ก็สูงสุดแต้มก็จะเป็นหกเจ็ด หกเจ็ดชนะนะครับ ไม่มีมากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันจะดิวลงมาที่หกนะครับ โอเค ไม่มีอะไรครับ พลังงานอันนี้มากินเวลาเราลงแข่งมันก็จะมีให้เราเลือกเราจะใช้ไหม นี่แหละตัวที่จะทำให้มีเอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างกันนะ เพิ่มแต้มนู่นนิดหน่อย ซึ่งแต่ละอันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างกันก็ลองดูเอานะครับ ลูกแรงขึ้นโฟร์แฮนด์ขึ้นนะครับ ภาพสวยขึ้น แล้วก็ มีออรองคออะไรบวกสองเนี่ยนะครับ ที่มันเป็น skill ด้านบนนะครับ แต่ว่าเป็นของ item ที่ใช้แล้วใช้แล้วหายนะครับเพราะฉะนั้นสายฟรีก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนผมก็ไม่ได้ใช้นะ ปล่อยมัน เราก็เล่นฟรีๆไปนะครับ แต่ถ้าเล่นอยากสนุกเนี่ยลงแข่งนะ เวลาเขามีแต้มแล้วมีการแข่งขันเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า คนที่มาเล่นเนี่ยค่อนข้างฝีมือนะ ขณะผมเจอคนที่เขาพลังน้อยกว่าผมนะ แต่เขาโยกผมผมแพ้เยอะเลย เล่นหยอดบ้าง เล่นโดด เล่นตบ เล่นยิง โอ้โห สนุกอะ่ะ ผมว่ามันคนมันเล่นฝีมืออะแต่ถ้าเล่นทั่วๆไปอย่างที่เล่นเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรครับ สนุกได้นะครับ แต่เล่นนี้ก็ต้องเปิดเครื่องเปิด Wi-Fi ไว้นะ เพราะว่าถ้าไม่มี Wi-Fi หรือไม่มีเน็ตเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างสนุกดีนะครับ ภาพก็สวยนะครับ ก็เครื่องระดับหนึ่งนะ นะครับเพราะเครื่องธรรมดาก็อาจจะเล่นไม่ได้แล้วก็เล่นไม่สนุกหรืออาจจะสนุกอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะค้างๆอะไรอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ